สวัสดีครับผมโปรดเองนะครับ วันนี้โปรดคนเดิมครับ เพิ่มเติมวันนี้ก็คือทำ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 นี่ครับผม NAVARA Sportech ครับ ตัวนี้เลย รุ่นที่ผมจะรีวิววันนี้ก็คือ NAVARA Caliber V Sportech นะครับอ่า Sportech นะฮะก่อนอื่นเลยครับ เราจะไปดูข้อแตกต่างก่อนเลยว่าไอ้ NAVARA Sportech นะครับ สิ่งที่มันต่างจากตัว NAVARA ธรรมดาเนี่ยมีอะไรบ้าง ครับด้านหน้าของรถนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยสเกิร์ตหน้าของ NAVARA นะครับใส่เพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็โครเมียมตรงนี้นี่รมดำนะครับ บริเวณไฟตัดหมอกนะถ้าเกิดว่าเป็นของ NAVARA ปกติเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมธรรมดานะครับ ไม่ได้รมดำมาให้นะครับล้อแม็กก็เช่นกันครับ เปลี่ยนนะครับ เป็นล้อแม็กแบบสปอร์ต สิบแปด นิ้วลายสวยมากครับ เน้นอีกครั้งนะว่าสวยมาก บันไดข้างก็จะเป็นแบบรมดำเหมือนกันนะครับ ก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ แล้วตรงนี้ครับ roll bar ก็จะติดมาให้ด้วยเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วตรงนู้นเห็นไหมเอ่ย ชี้ชี้ชี้นี่นะครับ เสาอากาศครีบฉลามก็จะติดมาให้ด้วยนะครับ ในตัว Sportech นะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นเสาแบบก้านๆขึ้นมานะครับ ตัวนี้ Sportech นะฮะมีเสาอากาศครีบฉลามมี roll bar ด้วยนะครับ สวยนะฮะกันชนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รมดำเหมือนกันนะครับ ก็จะดูสวยงามดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็นี่ครับกระบะ liner ท้าย กระบะ liner ท้ายเนี่ยโดยปกติแล้วกระบะรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ liner ท้ายมาให้นะแต่ตัว Sportech เนี่ยเขาจะใส่ liner ท้ายจากโรงงานมาให้เลยนะครับ สาเหตุที่ต้องใส่ก็เพราะว่า <laughs> คือเขาต้องใส่ liner ท้ายมาให้ไงเพราะว่าเขาต้องวาง roll bar ไว้ด้านบนไงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่มาให้เดี๋ยวมาติดตั้งทีหลังอะไรมันจะยุ่งยากนะก็ใส่ liner มาให้เสร็จสรรพเลย แล้วก็ใส่ roll bar มาให้เรามาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ แล้วก็ที่ roll bar เนี่ยเห็นไหมเอ่ยไฟติดนี่เห็นไหม ไฟติดคือมีไฟด้วยที่บริเวณ roll bar นะครับสีขาวๆเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมไปเปิดไฟมา คือข้อดีคือปกติถ้าเกิดว่าเราวางของไว้ด้านหลังนะครับ แล้วไปจอดที่มืดๆนะครับ แล้วเวลาเราจะหยิบของที่กระบะท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะมันมืด คือพอเราใส่ roll bar ไปแล้วเนี่ยเขามีไฟให้เราด้วย ซึ่งจะทำให้เราหยิบของอะไรง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะที่มีเพิ่มมาในตัว Sportech ครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตนะครับ two-tone สองสีก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีดำสวยงามมากครับ ภายในดูสปอร์ตแบบสุดๆเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับ เห็นไหมนั่งในรถกว้างมากนะ ภายในสำหรับกระบะสี่ประตูของ NAVARA นะฮะ เดี๋ยวมาดูออปชันภายในของรุ่น V กันบ้างครับ รุ่น V นะครับก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับ ตรงนี้เป็นระบบ Immobilizer นั่นเองนะครับ พวงมาลัยนะครับสามก้านแบบสปอร์ตนะครับ เพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยได้ เปลี่ยนฟังก์ชันได้ครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้ มี cruise control ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าปัดของ NAVARA นี่คือดูกี่ทีกี่ทีผมก็ชอบนะ ผมรู้สึกชอบหน้าปัดมาก เพราะมันสวยมากอ่ะ สวยกว่ารถเก๋งบางรุ่นอีกครับ ยิ่งดูยิ่งชอบนะ แล้วก็สำหรับตัว NAVARA เนี่ยตัวไฟเนี่ยครับ เห็นไหมไฟจะมี auto ด้วยเนี่ย ผมผลักที่ auto auto เนี่ยถ้าเกิดว่า เราไปในที่มืดใช่ไหมครับพอไปในที่มืดปุ๊บไฟหน้าเปิดอัตโนมัติถ้าเกิดว่ามาถึงที่สว่างไฟมันก็จะปิดอัตโนมัติครับผมเนี่ยออโต้นะสามารถเลือกได้ครับระบบปรับอากาศของรุ่น V นี้ครับนี่เห็นไหมเอ่ยสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับนี่ครับตอนนี้ฝั่งคนขับนะครับไปที่ยี่สิบแปดองศาแล้วนะฮะ ส่วน ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างยี่สิบองศาสามารถปรับแยกกันได้นะครับส่วนตรงนี้หน้าจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วซึ่งสามารถเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ เล่น ดี วี ดี ได้นะครับช่องใส่ ดี วี ดี อยู่ตรงนี้ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับมันมืดนะฮะแต่ว่าเล่น ดี วี ดี ได้นะดูหนังอะไรได้เลยคุณสมบัติของหน้าจอทัชสกรีนของ Double Cab รุ่น V นี้ครับสามารถเล่น จี พี เอส ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือระบบนำทางนั่นเองนะเป็นของ Kenwood นะหน้าจอเนี่ยของ Kenwood ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับสามารถเล่นวิทยุอะไรก็เล่นได้นะครับก็ถือว่าออปชันอะไรก็ค่อนข้างครบเลยนะครับแล้วก็ดูเกียร์ นี่เกียร์ออโต้แบบเจ็ด speed นะครับสำหรับรถกระบะถือว่า speed สูงเลยแล้วก็ผมว่าคอนโซลเกียร์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สวยมากๆสำหรับตัว NAVARA นะเห็นไหมเป็นสีดำเงาเลยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์เจ็ด speed สามารถเลือกปรับเป็น manual mode ได้ด้วย manual mode เนี่ยครับ ถ้าเราขับรถนะครับสามารถปรับเป็น manual mode ตรงนี้เนี่ยเพิ่มลดเกียร์เองได้นะเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดอะไรเงี้ย สามารถปรับเกียร์ด้วยมือของเราเองได้นะถ้าปรับเป็น manual mode นะถ้าจะลดเกียร์ลงก็นี่ครับเกียร์ห้าเกียร์สี่เกียร์สามนะครับปรับลดเองได้ถ้าเราจะใช้เกียร์ออโต้ธรรมดาก็ผลักมาฝั่งนี้นะครับปกติแล้วฝั่ง D ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับกระจกกระจกตัดแสงนะครับเป็นกระจกตัดแสงด้วยแล้วก็มีทิศบอกด้วยเห็นไหมนะนี่ทิศบอกนะครับเป็นกระจกตัดแสงด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ถือว่าเป็นข้อดีหรือว่าเป็นจุดขายอย่างหนึ่งของ NAVARA นะที่น้อยคนจะรู้นะคือตัว NAVARA เนี่ยเขาได้ ASEAN เอ็น แคป ห้า ดาวนะครับห้าดาวเลยครับคือความปลอดภัยสูงมาก ASEAN เอ็น แคป คืออะไรเป็นการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรถกระบะเนี่ยไม่ได้มีกันทุกค่ายนะครับแต่ NAVARA ของนิสสันเข้ารับการทดสอบ ASEAN เอ็น แคป นะครับแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยเขาให้ถึงห้าดาวเลยนะครับสูงมากๆนะฮะแต่บอกไว้ก่อนนะถึงแม้ว่าความปลอดภัยสูงขนาดนี้นะไม่ใช่ว่าคนที่ซื้อไปแล้วเอาเว้ยขาซิ่งเว้ย จัดแบบหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบไม่ต้องกลัวมี ASEAN เอ็น แคป ห้าดาวชนไปกูไม่ตาย <laughs> ไม่เอานะครับผมขับเอาแบบพอดีพอดีเอาให้เราปลอดภัยนะปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินดีที่สุดนะไม่ต้องลองของอะไรถึงขนาดนั้นก็ได้นะ โอเคครับผมก็รีวิวจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ